กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ทุกคนอย่าลืมซื้อน้ำพริกในตะกร้านะ กูขายน้ำพริกได้แม้กระทั่งบนยอดเขาเดียว อุดหนุนน้ำพริกในตะกร้ากูด้วยนะ กูสามา ปีนเขาทำคอนเทนต์เนี่ยมาขายน้ำพริกบนยอดเขาเนี่ย
อาจารย์ขึ้นถึงยอดแล้วอาจารย์ยังไม่หอบเลย
เร็วๆกดน้ำพริกกูด้วยจ้า น้ำพริกในตะกร้าจ้าทุกคนในตะกร้าจ้าทุกคน มันร่วงว่ะ
ใช่ เห็นไหมเรากินไม่เยอะไงเราจะขึ้นได้ฟิวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์ครับ
ไม้ไผ่เกี่ยว
ขอโทษนะครับระวังนะครับ
เราตามสั่งจานเดียวเลย
ได้
เดี๋ยวผม
มันต้องเอาลงอย่างเดียว เอาออกแล้ว
น้ำพริกอะไรไม่ได้นะปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกจ้าน้ำพริกอบแห้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับอาจารย์ครับเราระวังนะครับ
ตอนนี้ไม่มีแอดมินช่วยปักตะกร้า โอ้ยตรงนี้เย็นเว้ย เฮ้ยตรงนี้เย็นว่ะ โอ้ยดี สถานที่อวิเวกเนี่ยพวกมึงเหมาะการภาวนาไหมล่ะมึงดูดิ เนี่ยนั่งตรงนี้ก็ได้ปักกดเอาเนี่ย มึงดูสิมันเหมาะกับการภาวนาไหมเนี่ยกูพาคนมาดูเนี่ยพามาภาวนาเนี่ย นู่นไกลๆหน่อยเห็นไหม นี่อยู่บนยอดเขาอยู่
จากข้างล่างลงมาถึงยอดเขากี่โลคะอาจารย์
กูไม่รู้มันวัดยังไงอ่ะ
ต้องลองใช้ GPS จับดูครับ
เดี๋ยววัดจากสมาร์ทวัดได้ครับ
ขอสามารถวัดได้
แต่ไม่ได้วัดเดี๋ยวขาลงวัดไป
แต่แล้วขาลงเราลงอีกทางนึงหรือเปล่า
ลืมวัดเดี๋ยวจะลงวัดแต่สมาร์ทวัดได้
วันนี้สูงกว่าครั้งที่แล้วนะวันที่แล้วนี่ แล้วนะวันที่แล้วนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยยังไม่ถึงครึ่งเขาวันนี้ขึ้นถึงยอดเขาเลย โอ้ถึงยอดแล้ว เริ่มเห็นความสวยงามของเทือกเขา หิมาลัย ให้บนนี้นิดนึง นี่ เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นภูเขาลูกข้างๆ
น้ำเยอะจัง เอ้าเป็นอย่างนี้แหละป่า ป่าไม่มีหนามก็ไม่ใช่ป่าลูก
อันนี้แหลมไหมเนี่ย
โหข้างบนสวย
สวยไหม
สวยค่ะอาจารย์
ไปอยู่ล่างบินโดรนมาพกมาส่งแล้วอยู่
ข้างหน้า
โอ้ยอดน่าจะไม่ยืนได้ยืนกันได้หมดนะเนี่ย
น่าจะยืนได้นิดเดียวนะครับ
น่าจะกระจายรอบๆรอบๆกันก่อนแล้วทยอยกันขึ้นไปดู
เราฟันกิ่งนี้ออกขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวโดนหนาม เพียบเลย
ยอดนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ทุกคนต้องทยอยขึ้น ขึ้นแล้วลงแล้วก็ นั่งรอ ทำไมผาเล็กจังวะ
อาจารย์บอกว่ายอดนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ทุกคนน่าจะทยอยขึ้นแล้วก็ลง
เดี๋ยวจะเราไปดูซ้ายขวาก่อน
ว้าว
ตรงนี้ทึบไปหน่อยครับ
ฝั่งนึงก็อีกยอดนึงแต่ต้องข้ามต้องลงแล้วขึ้นอีกเนี่ย จะไหวหรือเปล่า
เหมือนกันใช่ไหมคะ
หมดครับตรงนี้หมด
เฮ้ยที่เราเห็นหรือว่าอันมาอันนั้นวะ นั่นน่ะ มันคืออันนั้นปะวะ
หาเรื่องไปอันนู้นอีกแล้ว โอ้อันนู้นสวยอ่ะ
นี่
อันนั้นสูงกว่านะใช่
อันนั้นมันคนละภูเขาว่ะ แสดงว่าอีภูเขาเนี้ยมันหลอกเราจริงๆมันคือยอดนู้น
ที่เห็นใช่ไหมคะอาจารย์หินอันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ว่ะที่เห็นคืออันนั้น
ใช่ใช่อาจารย์จิตด้วย
ใช่ ชัวร์เลย แต่เราอยู่อีกเขาหนึ่ง
เราต้องเดินไปนี่ใช่ไหม
คนละลูก
ถ้าไปต้องไปนี่ขึ้น
ต้องลง
ถ้าไปคือลงแล้วขึ้นใหม่
แล้วขึ้นใหม่
อันนั้นเห็นไหมถ้าขึ้นไปเห็นไหม เห็นวิวไหม วันที่อาจารย์ขึ้นวันนั้นเห็น แต่อันนี้ต้นไม้มันสูง สูงกว่าหิน ไม่มีผาอื่นแล้วเหรอ
ตรงไหนบอกนะครับ
ฮะ
ถ้าลงไปมันเป็นหน้าผาเขาต้องกลับทางเดิม
ใช่ต้องกลับทางเดิม
ใช่ไฟป่า ไฟป่าไม่แก่น ไม่แก่น
มองเห็นวิวไหม
น้ำจัง
จิบน้ำแล้วทุกคนอย่ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวจุกแล้วก็อย่ากินน้อยเกินไปเดี๋ยวขาดน้ำ
เนี่ยหมดอยู่ถ้าขึ้นมาไม่เยอะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นมานั่งตรงเนี้ย เนี่ยมาดูวิวภูเขาวิวเนี่ย
อาจารย์จะพาเดินจงกรมตรงนี้
อาจารย์เอาผมไม่มนนะคะ
ไม่เอาขอบคุณมากเลย น้ำเปล่าแหละ
อาจารย์เราก็เย็นเลยนะครับ
ยังอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์บอกไม่เอาอ่ะถือให้ก็ได้
ท้องฟ้าสวยภูเขางาม
ตรงนี้ก็พอเห็นแหละอาจารย์
สู้วันที่เราขึ้นไปวันนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ตรงนู้นครับทางนู้น
ที่เราขึ้นวันนั้นนะเห็นวิวชัดมากเลย อันนี้หินเหมือนแบบว่า ต้นไม้มันบังเยอะ ข้างหน้ามองเห็นไหม
ไม่ได้ก็ไปภูเขามานะ
เดี๋ยวขอดูข้างหน้าแป๊บหนึ่ง
เห็นรถจอดอยู่นะ
เห็นข้างหน้าชัดไหม
ไม่ได้ค่อย
อ๋อต้องไปทางนู้น
สาพามาแล้วให้ดูวิว ขอเห็นแต่ไม่สุดใช่ไหม
จุ้งระวังหลังนะลูกระวังอาจารย์เบียร์
ได้ ขึ้นไปเลย
ระวังเหยียบหนาม เห็นแต่ว่าต้นไม้สูงครับ
โอ้ยใช้ได้แล้ว เดี๋ยวทยอยขึ้นมาตรงนี้ยังรกน้อยกว่าตรงนู้นตรงนี้ปลอดภัยกว่าตรงนู้นเยอะ ตรงนู้นต้นไม้มันคุมหมด
เอากิ่งออกลูกไม่งั้นเดี๋ยว จะ มันรก
แต่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะแดดนะครับ
ใช่
มีคนขึ้นมาแล้วเนี่ยมีคนมาหักต้นไม้ด้วย
ทุกคนเราพิชิตยอดเขาแล้ว
ระวัง
อาจารย์ครับจริงๆข้างบนมันไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าเราต้องขึ้นมาเนี่ยเราจะนั่ง
มันจำเป็นใช่ไหมครับ
จำเป็นอยู่บนจุดยอดสุด
โอเคครับจำเป็นก็ได้ครับ
ให้ดูรถหนุนรถ เห็นไหมรถ นี่คือรถเราที่จอดอยู่จ้ะทุกคนเห็นไหม นี่จอดเป็นทางยาว นั่นคือขบวนคาราวาน ที่มา ปีนเขาในวันนี้
สวยสวย
ที่ดินที่เราจะซื้อคือด้านล่างนี่แหละ นี่อันนี้ นี่คือยอดเขา ที่อยู่หลังที่ อันนี้เราปีนขึ้นมาเพื่อเราจะดูสถานที่อันวิเวก หลีกเล้น นี่ เดี๋ยวจะต้องแบบทยอยกันขึ้นมาเพราะว่าหินมีแค่นี้ มีแค่นี้ตรงนี้ไปเป็นหน้าผาแล้วเนี่ยลงไปเป็นหน้าผา ตรงนี้ลงไปเป็นหน้าผาแล้ว ไม่ได้แล้วต้องอยู่ได้แค่นี้ พามาดูยอดเขา
ถ้าใครไปดูช่องอาจารย์ก็จะไม่เห็นอาจารย์นะครับแต่ใครดูช่องผมเห็นอาจารย์
ตอนแรกคิดว่าถ้าขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของผาแล้วต้นไม้มันจะไม่เยอะอย่างนี้เนาะมันจะได้มองได้รอบ360ปรากฏต้นไม้เยอะ
มันแง่งเดียวกันเหรอครับอาจารย์
ฮะ
มันแง่งเดียวกัน
แง่งหลัง แง่งที่เราเห็นน่าจะเป็นแง่งด้านหลัง
ลงไปกินข้าวแล้วขึ้นมาใหม่ครับ
<laughs>
อาจารย์เหมือนฝนจะตกไหมถ้าตกตรงนี้จะลงยังไงนี่
ไม่ตกไม่ตก อีก2 ชั่วโมงก็ไม่ตก
ทยอยกันขึ้นมาแล้วก็ทยอยลงไป เราไม่สามารถขึ้นมายืนบนนี้ได้หมดใช่ไหม ไม่หมดหรอก
น่าจะ2 ชุดอะ2 ชุดถ่าย2 ชุดแล้วก็
กูอยากตะโกนคำว่าเหินฟ้าแล้วเกิน
ตะโกนครับว่า คนตื่นทำไงเรา
เดี๋ยวเราจะอธิษฐานจิตด้วยกันนี่ ให้ที่ดินผืนนี้เป็นของเรา ตามเหตุปัจจัยในการทำเป็นสถานปฏิบัติธรรมเราอยู่บนจุดสูงสุดเลยแล้วอธิษฐานจิตลงไปนี่ ปกคลุมที่ดินทั้งหมด
อาณาจักรของเรา
อาณาจักรของเรา เราจะเจริญเมตตา จะเจริญเมตตาที่ดิน เอาให้สุด ใครอยู่ตรงนู้นด้วยก็ได้นั่นน่ะ แต่เดี๋ยวขยับทยอยกันขึ้นมา เพราะตรงนั้นมันขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ ไม่ได้ติด อันนี้คือที่ดินที่เราจะดูเนี่ย ภูเขารอบหมดเลยรอบภูเขา กลัวผมปลิวจังเลย
อาจารย์จะเหยผมนะฮะ เฮ้ยจะเหย
สะบัดสะบัดสะบัด
เออสยาย
แดดแรง
เหยมาจากไหนวะ เออเสยเสยอ๋อสยายกับเสยรวมกัน
เสยผม
สย
แดดแรง ดูนี่ดูทุกคนอธิษฐานจิตไว้ อธิษฐานจิตไว้ให้เราได้ที่ดินที่นี่นะ ที่เรามาดูที่ดินในวันนี้
ขอรูปอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ผมขอรูปนี้รูปหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ส่วนเดียวนะยังไม่ได้ทั้งหมด
ขออ่านได้ ขอเดี่ยว
อาจารย์เดียว
ตรงนี้ต้อง มี
โอเค มันยาวหน่อย
อาจารย์1
เดี๋ยวที่
2 3ครับ
เ
รูปนะอาจารย์
ถอดหมวก
ใส่หมวกก็หล่อ
ครึ่งตัวครึ่งตัว1 2 3เดี๋ยวกล้องเอากล้องพี่เปรี้ยวด้วย
มาเต็มตัวด้วย
เต็มตัวถอยมา
เห็นบรรยากาศหมดไหม
เห็นไหม เอาเลน35 1 2 3ครับ รูปหนึ่งอาจารย์1 2 3
เอาเผลอเอาเผลอเอาเผลอแบบแนวตั้งด้วยนะ
เผลอไอ้หนูเผลอหนู 1 2 3ครับ
อุ้ยเกือบเหยียบเลยลูก
โอ้ย
โอ้เกือบเหยียบเลย กินเตอกินเตอ
ที่มาขา
พี่มาขา
โอเค
ลงไป
พี่ถ่ายรูปน้องกับอาจารย์หน่อย
ได้ครับ
เอาจุ้งถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์หน่อยเดี๋ยวไม่มีโอกาสมาแล้ว
ยืนนี่เลยยืนนี่เลย
แกบอกให้ขึ้นมา
น้องเขาคงไม่ว่างมาแล้วไปเรียน
โอเคหนึ่งอ่ะพี่นะโทษทีนะโทษทีนิดเดียวโทษทีโอเค1 2 3ครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอเค1 2 3โอเคครับ
อีกรูปหนึ่งครับขออีกรูปหนึ่ง
มาซ้ายขวา
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอจุกแร้ด้วย
ระวังมาเหยียบไม้นั่นมันดิ
เช็ดเหงื่อครับแป๊บหนึ่ง
มันเปิดได้หาเบอร์แล้ว
โอเค1 2 3มันได้หอดสวยครับสวยมาก
ก็ขึ้นมา
โอเค
มาทีละคนเลยมา ถ่ายทุกคนเลยเดี๋ยวกูยืนอยู่ตรงนี้แหละ
ใส่หมวกไหมคะ
ไม่เป็นไรมา
จริงๆแล้ว
ยืนนี่เลย
ใครมีน้ำเปล่า
ระวังหงายท้องลงไปนะ
แม่มี
ลงมาดิ
ลงเลยทางนี้ลูกทางไหนวะทางนี้
ให้ที่ฐานรวม
หน่อยมันจะได้มั่นคง
ถ่ายเดียวค่ะตอนนี้เดียวกับอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวกับอาจารย์
ปาถ่ายรูปหน่อย
ได้จ้ะ
คนรอเดียวกับอาจารย์นะคะ
ขอบคุณครับ โอเค1 2 3โอเค
ไหนดูซิสารรูปเป็นยังไงอ่ะ
อุ้ย
รูปเหรออาจารย์เอารูปมาดู
ดูดิอาจารย์เนี่ย
เอามาแม่มา
สวย
มา
ถ่ายยัง
เป็น
เอา
ใช้กล้องพี่เปรี้ยวกล้องพี่เปรี้ยวเลนส์วายมันสูงกว่า
อุ้ยทำไมเราสวยอย่างเงี้ย
อุ้ยตายให้คนอื่นชมเนี่ยอุ้ยทำไมพี่อุ้ยสวยจัง
ใครถ่ายเสร็จแล้วลงเลย
ไม่
ต้องชมคนเดียวครับ
อ่ะโอเค1 2 3ยิ้มโอเคแม่ออกจาก
ไปลูก
เขาถ่ายรูปกันแล้วกันหมดแล้วถ่ายรูปเสร็จลงนี่ไงลงทางนี้ได้เลยเนี่ยเนี่ยลงทางนี้ได้ แซมเคลียร์ทางหน่อย เนี่ยมันขึ้นมาได้ไง
อาจารย์เบียร์เขาเรียก
เคลียร์ทางหน่อย เนี่ยมันขึ้นมาได้ไง
อาจารย์เบียร์เขาเรียกข้างล่างให้มันหนีเรียกอยู่
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ถ่าย
อ๋อได้ยินไหมครับ
เอายางตากล้อง
ได้ยินเลย
แซมเร็ว1 2 3
เคลียร์ทางตรงนี้หน่อยเดี๋ยวขึ้นทางนู้นแล้วลงทางนี้ดีกว่า
โอ้โหยิงไกลแล้วเราอ่ะ
มันจะได้ไม่สวนทาง
ขอถ่ายรูปอาจารย์หน่อย
เนี่ยลงเสร็จถ่ายรูปเสร็จลงเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอทางนี้ก่อน เดี๋ยวรอทางนี้ก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะได้ลงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
นะ
มาถ่ายให้หน่อยนะแล้วค่อยส่งรูปให้เจมก็ได้
ใช่เอากล้องเดียวนั่นแหละ
มา
ส่งให้กัน
มา
เอากล้องเดียวเลย
โอเค1 2 3
ไม่เอากล้องเปรี้ยวอ่ะ
โอเคเอากล้องเปรี้ยว ก็ส่งให้ด้วยนะส่งให้เจมก็ได้
ทางนี้เลยลงทางนี้
ไลฟ์สดนะเนี่ย ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
บุรีค่ะที่อาจารย์มาดู
อ๋อ
ดูเด็กสูงมาก ลงด้านลงตรงนี้
ตายเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ ลงให้เขาถ่ายรูป
สลับกัน
บาร์บี้มาทางนี้หนูเดี๋ยวเขาถ่ายรูป
โอเคไปเลยครับ
ร้อนเครื่องหนูร้อนมากเลยไม่ใช่เครื่องอ๋อเหรอเครื่องน้อง
อาจารย์ยืนนิ่งๆตรงนั้น
สวย1 2 3
ไม่ได้ไปพิงอาจารย์
โอ้โหความยาวประมาณ8 เมตรนะความสูง
หมายถึงอาจารย์ใช่ป่ะหน้าตักเท่าไหร่หน้าตักเท่าไหร่
พี่ปุ้ยอยู่เอวอาจารย์อ่ะ
แรงมาก
แรงมาก
เดี๋ยวนะ เราจะเดี๋ยวจะลงไปตรงนี้จะได้สลับคนอื่น
เทียบทางนู้นนะ โอเค1 2 3
ตรงนี้หนู
โอเคอ่ะพี่น้องครับ
ได้ครับ
ยืนเป็น ทุกคนอยู่ที่เอวอาจารย์อ่ะทุกคนอยู่ที่เอวอาจารย์
แซม
ทุกคนอยู่ที่เอวอาจารย์
ไม่ถึงตูตู
เดี๋ยว
โอเค1 2 3ครับ โอเค
เดี๋ยวรอก่อนพี่เดินมานี่ก็ได้ครับจะได้แบบ จะได้
ตรงนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวตอนนั้นจะได้ลงไป
ทางนี้ทางลงใช่ไหม
ใช่ครับที่ทางนี้ทางลง
เดินมานี่ก็ได้ครับมันต่ำดีมันจะได้ไม่ต้อง
เวลาถ่ายเสร็จก็จะได้ลงง่ายๆ
ยังไม่ถ่ายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถามไม่ถ่ายหมู
ถ่ายหมูถ่ายยากอ่ะ
ถ่ายหมูรอข้างล่างใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
หรือยืนได้ไหมล่ะถ้ายืนได้ก็ถ่ายหมูได้
ตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ถ่ายลง
ไม่ได้หรออาจารย์มันเยอะแล้วมันพื้นที่มันจำกัด น่าจะได้
ลองมานั่งดูไหมล่ะ
ใครจะอยู่แถวนี้ไหม
จะลองมายืนดูไหมล่ะ เนี่ยยืนตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยเนี่ย
เหรอ
ขึ้นมายืนทีเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายเดียวก็ได้
พี่ต้องเอานั่นออกก่อนมันจะได้เดี๋ยวมัน
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะไปต่อไม่ได้แล้วเห็นปะมันไม่มีทางไปแล้วนะ อาจารย์ระวังอาจารย์ระวัง
ยืนก้อนข้างล่างอาจารย์เบียร์ ยืนก้อนข้างล่างเลย
อาจารย์ระวัง
มดเต็มไปหมดเลย
ต่อเชือกเส้นมาดึง
ระวังระวังครับข้างหลังชันมากนะครับ มือถือร้อนมากเลยครับอาจารย์ครับ
โดนแดดเนี่ย
มีที่อ้างได้ทำงาน
มาดิมาตรงนี้
ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์สดก่อนดีกว่าว่าร้อนเครื่องร้อนเดี๋ยวทำภารกิจเสร็จค่อยจบกัน